เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Out Room ของเราแล้วค่ะ แต่ตอนนี้ค่ะอาจารย์น้ำต้องตั้งใจฟังเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพออาจารย์สอนเสร็จเราจะมีในช่วง
ครับผม แน่นอน
homework ค่ะที่จะให้ทุกคนนะคะ
อืม
เข้าไปตอบคำถามเกี่ยวกับการบ้านใน Facebook ของเรา
มีการบ้านด้วย
ใช่ค่ะยังไงถ้าใครยังไม่กดไลค์นะคะ
ครับผม
เข้าไปกดเลยค่ะที่ facebook dot com slash outroom ค่ะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวอาจารย์น้ำมีอะไรมาสอนเราคะ
อืม เทคนิคนี้ครับ เทคนิคที่เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับนะ บอกไว้เลยนะครับ
อ่า
ต้องเป็นกันทุกคนนะครับ
ค่ะ
การหา inverse function ง่ายๆนะครับ
inverse function บางคนอาจจะสงสัยมันคืออะไรอะคะ
อ่า มันคือเป็นฟังก์ชันกระจกอะเหมือนกระจกเงาเราส่องกระจกอะตรงกันข้ามอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ
ก็คืออย่างเช่นถ้าหนึ่งสองก็เป็นสองหนึ่งอ๋อ
ใช่เลยอะไรอย่างงี้ครับ อ่าเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าการหา
ค่ะ
inverse ยังไง ปกติแล้วเนี่ยเจ้า fx เนี่ยก็คือค่า y มันคือตัว y นี่แหละ โอเคไหมครับ
ค่ะ
เท่ากับ สี่ เอ็กซ์ บวก ห้า หาร สอง ทีนี้การหา inverse เขาให้เราสลับที่ x y
ค่ะ
เอา x ไปอยู่ y เอา y ไปอยู่ x ก็เป็น x เท่ากับสี่
x เท่ากับ สี่ y
วายบวก ห้า หาร สองแล้วย้ายทุกอย่างไปให้ได้
ค่ะ
y อย่างเดียว ใช่ไหมครับ
ให้ได้ y อย่างเดียว
อ่า ให้เหลือ y ตัวเดียวสอง
ค่ะ
ย้ายไปกลายเป็นหารอยู่
จากหารเป็นคูณ
อ่าก็เป็น สอง เอ็กซ์ใช่ไหมครับ
x
ห้า บวกอยู่ย้ายไปกลายเป็น
ลบห้า
ลบห้า แล้ว สี่ คูณอยู่กลายเป็น
หารสี่
หาร สี่ เท่ากับใคร
เท่ากับ x
y ฝั่งนี้เลย
อ๋อ
y ไงอ่าแต่เจ้า
อ๋อเก็บ y ไว้
y คนนี้ปกติ y มันคือ fx ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่คนนี้เมื่อเราจะมีการสลับ x y แล้วเนี่ย มันจะไม่ใช่ y ปกติ แต่เขาจะแปลงร่างเป็น f inverse ครับ
F inverse อื
เนี่ยจบเห็นไหมครับ นี่คือวิธีการหา
ม
inverse นะครับ
โอ้โห ส
อืม
ั้นๆ ง่ายๆมาก
แต่มีสั้นกว่านี้
นี้สั้นแล้วยังมีสั้นกว่านี้เหรอคะ
แน่นอนครับวิธีการหา inverse ไม่ได้ยากเลย
โอ้โห
ลองดูเทคนิคกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับหนึ่ง
ค่ะ
สอง สามอยากได้ inverse ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราก็ให้ y ตรงนี้เขียนรอไว้ก่อนเลย แล้วเท่ากับ x รอห่างๆตรงนี้ แต่ให้รู้ว่า
น่ะ
y ตัวนี้ก็คือ f inverse แล้วนะโอเคไหมครับ
ค่ะ
เราเขียนอย่างนี้เลยนะ เวลาดูดูที่โจทย์ตัวไกลๆให้ย้ายมาก่อน สองทำอะไรอยู่
สองก็หารอยู่
ย้ายมาเป็นคูณครับ คูณตรงนี้เลย ห้าทำอะไรอยู่
บวกอยู่ก็ต้องเป็นลบห้า
ย้ายมาเป็นลบสุดยอดเห็นไหมน้องแอมเริ่มทำได้แล้วเห็นไหมอ่าต่อไป
สี่คูณอยู่ก็ต้องเป็นหาร
อ่าใช่ไหมครับ แล้วเกิดพี่น้ำอยากได้
อืม
f inverse ก็ได้ตอบตัวนี้เลย ถ้าอยากได้
ใช่
f inverse สอง ก็เอา สองแทน x
ถูกแทน
ใช่ไหมครับจบครับ
โอ้โห มันเร็วแล้วมันก็สั้นมาก ๆ เลยค่ะอาจารย์
นี่คือ the fast and the furious เลยนะ
โอ้โห สุดยอดมาก ๆเลย
จ้าบเลยครับลูกเทคนิคนี้
บอกได้คำเดียวว่าเจ๋งค่ะ ยกนิ้วให้สองนิ้วเลย
อ่านะครับ
เป็นไงคะวันนี้ได้รับความรู้มากมายเลยใช่ไหมล่ะคะ และอย่างที่บอกค่ะ น้องแอมได้บอกว่าเราจะมีช่วงสุดท้ายเกี่ยวกับ homework
ครับผม
ซึ่งวันนี้อาจารย์น้ำมีโจทย์อะไรจะมาให้ทุกคนตอบกันนะคะ
แน่นอนครับก็ต้องเป็นโจทย์เทคนิคต่างๆ ที่เราใช้เรียนกันมาเมื่อกี้ใช่ไหมครับมาการบ้านให้ง่ายๆครับ
ค่ะ
ใช้เทคนิคแป๊บเดียวจบเลยครับ สมมุติว่าพี่น้ำให้ fx เท่ากับ สี่ เอ็กซ์ ลบสองส่วนสามครับ อยากได้
อ๋อ
f inverse นะครับ และแทนเลขนั้นด้วย สอง ด้วยอ่ามีค่าเท่าไหร่ครับ
อ๋อ
นี่เองครับ นี่คือ homework ง่ายๆครับ
ซึ่งเราก็ได้เรียนรู้ไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะเชื่อว่าทุกคนก็คงยังจำได้
ใช่ครับใช่ครับ อ่าการหา inverse
ยังไงอย่าลืมเข้าไปตอบกันได้เลยค่ะ ที่ย้ำอีกครั้งค่ะ Facebook ของเรานะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะคะ หรือ slash Out Room ตามข้างล่างนี้เลยค่ะ ง่ายๆ ถ้าตอบมาแล้วนะคะ เราจะมาเฉลยในสัปดาห์หน้านะคะ ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลสุดพิเศษของเรากันค่ะ รีบๆหน่อยนะคะ เพราะว่าของรางวัลเรามีจำนวนจำกัดมากๆเลยค่ะยังไงในวันนี้นะคะ
อ๋อมีจำจำกัดนะฮะ
เราก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำที่สวยๆ นั่นคือมหาวิทยาลัย Assumption แห่งนี้ค่ะ บอกได้คำเดียวค่ะอาจารย์น้ำบรรยากาศเหมาะแก่การเรียนรู้มากๆค่ะ
ลมเลื่นน่ามาน่าเรียนมากครับ
ใช่ค่ะ ที่สำคัญในวันนี้นะคะ
มีเสียงนกด้วย
เราสองคนค่ะ น้องแอม แล้วก็อาจารย์น้ำสุดชิคของเรานะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะกับรายการ Out Room ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ